โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับหนูในช่องมังในเอวันนี้ผมจะมาเล่นมาโหลกสอนวิธีโหลดกลางว่าไอแอปนี้อ่ะมันจะทำยังไงว่ามันจะสามารถโหลดอะไรก็ได้ มันสามารถโหลดเกมได้นะ ไปที่ YouTube ก่อนนะ เพราะมันหาได้แค่ YouTube อย่างเดียวอะ ใช่ท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดให้ถึง 1,000นะ ผมจะโพสต์ภาพอะไรต่างๆนะผมยังไงอะ แล้วไปบอกไปที่ว่าไป
ท่านกลับมาแล้วเหรอครับ
ที่ว่าอะไรวะ
เตรียมน้ำร้อนไว้ให้หน่อยนะ อ๋อได้ครับสักครู่นะครับ
แล้วก็ไปที่ว่า แอป ไม่ใช่ดิแอป เกมโปรครับแอปเกมโปร แล้วมันก็จะมีแบบนี้นะ แล้วท่านผู้ชมไปที่ แล้วแต่ช่องอ่ะคุณจะเอาช่องไหนก็แล้วแต่ช่องนะ แล้วไปที่ตรงนี้ในเกมในแอปในเกมของเขาแล้วก็ไปกดที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ
ก็ ก็ สามารถโปรเกม
แล้วเขาอาจจะทำการลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปกดที่ไฟล์ แล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลดนะ แล้วเดี๋ยวตัดตอนนี้เลย
พวกเจ้าเป็นคนสำนักซิน
ตอนนี้มันโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วไปกดที่แอปมัน
พวกเราแยกทางกันตั้งนานแล้วพวกเราก็แค่มาส่งข่าวแทนคุณชาย
ไอ้ไฟล์ดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้นะไปที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่ตรง ไอ้ตัวกำจัดไฟล์นะ
ข้ายังถามเจ้า
สำหรับที่เป็นรุ่นผมนะว่าจะเป็นวางนี้แล้วไปตรงนี้นะครับแล้วคุณก็
คุณชายจูก็อยู่ที่นี่ด้วย
แล้วคุณก็ไปตรงไอ้นี้ครับไปตรงไอ้นี่นะ ตรงนี้ แล้วก็กดติดตั้งนะแถวนี้ก็คุณก็สามารถ
ไม่ทราบว่ามีอะไรใช่ไหม
โหลดเกม
จอมยุทธ
นี่ครับโอ้ยโหลดเกมโปรได้แล้วครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ